ช่วงนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะฮะเป็นเรื่องของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือว่ากทท.นะครับมุ่งสู่การเป็นท่าเรือสีเขียวเพื่อสนับสนุนการค้าระหว่างประเทศอย่างยั่งยืนนะครับหลังจากดำเนินงานมากว่า70ปีนะครับ โดยที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยรับผิดชอบท่าเรือสำคัญ5แห่งในไทยนะครับอย่างเช่นท่าเรือกรุงเทพและท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังที่กำลังพัฒนาเฟส3นะครับ
ซึ่งหลักการทำงานสำคัญเลยก็คือการท่าเรือได้มีการวางยุทธศาสตร์ 2D ค่ะ นั่นก็คือ Digitalization เพื่อใช้เทคโนโลยีในการลดปล่อยของเสีย และ Decarbonization เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ความยั่งยืนนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายของวิสัยทัศน์การท่าเรือนะครับที่เราจะนะครับบริหารจัดการท่าเรือของเราเนี่ยนอกจากเป็นท่าเรือชั้นนำของโลกและให้การให้บริการด้านโลจิสติกส์ให้กับภาคธุรกิจนะครับที่เป็นเลิศแล้วเนี่ย นะครับความยั่งยืนนะครับเราคงต้องดูทั้งบริบททั้งที่การท่าเรือเองทั้งที่ชุมชนนะครับภาคธุรกิจนะครับผู้ประกอบการแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งระบบนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งของความยั่งยืนเองเนี่ยนะครับเรื่องแรกเลยนะที่เราเห็นความสำคัญอย่างยิ่งก็คือ 2D นะครับ D แรกก็คือเรื่องการนำระบบ Digitalization เนี่ยนะครับเข้ามาร่วมกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่อง Decarbonization ที่เราจะลดคาร์บอนไดออกไซด์ออก ซึ่งการลดคาร์บอนไดออกไซด์นั้นเนี่ยมันครอบคลุมซึ่งก็ต้องถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นเทรนด์หนึ่งของโลกที่ทุกแห่งเนี่ยเหมือนกันที่จะเร่งรัดนะครับแล้วก็ลดนะครับเพื่อจะการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นมาตรการที่ร่วมกันทั่วโลกเพราะมันอาจจะเกิดผลมลภาวะอะไรต่างๆโลกร้อนบ้างผลภาวะเรื่องการปล่อยของเสียบ้างฉะนั้นทุกคนเนี่ยมีความร่วมมือร่วมใจกันเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยการทำ decarbonization นะครับมัน เรียกว่าทั้งจิตสำนึกด้วยนโยบายด้วยการลงทุนด้วยซึ่งการลงทุนนี้ถือว่ามีความคุ้มค่านะครับเพราะอย่างไรก็ตามแล้วเนี่ยการแก้ไขเรื่องมลภาวะเนี่ยถือว่าเป็นความยั่งยืนจริงๆระยะยาว
ขณะเดียวกันนะคะยังมีการส่งเสริมการมีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมในองค์กรและชุมชนค่ะโดยสร้างความร่วมมือเพื่อพัฒนาท่าเรือที่ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งถือได้ว่าการดำเนินการเพื่อความยั่งยืนนี้ถือเป็นการลงทุนที่สำคัญในการพัฒนาท่าเรือสีเขียวในอนาคตค่ะ